เห็ดหอมหอมแดง เต้าหู้ ไชโป้ วันนี้พบกับเมนูผัดหมี่สั่วกันนะคะ ผัดหมี่สั่วครึ่งห่อเนาะ เครื่องเขาก็จะมีหมี่สั่ว มีไข่ไก่ ใช้โป้สับ ใช้โป้หวานนะคะ หอมแดงใช้หอมแขก2หัวใหญ่ หั่นบาง เห็ดหอมแช่น้ำแล้วหั่นค่ะ เต้าหู้เหลืองครึ่งก้อน กุยช่ายถั่วงอก แครอทนะคะ ก่อนลวกนะคะ จุ่มน้ำแป๊บหนึ่ง จุ่มน้ำให้เส้นเขาเปียก จุ่มน้ำให้เส้นเขาเปียกหน่อยแล้วนำลงไปลวก แบบนี้เขาจะนุ่มไปด้วยกันง่าย ต้มสักแป๊บหนึ่งค่ะ ต้มสักครู่หนึ่งค่ะ ให้เส้นนุ่มๆหน่อยค่ะ ความนุ่มเขาแค่เราจับดูให้เขานุ่มหน่อยค่ะ เหมือนกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกันนะคะ ขึ้นได้เลย แล้วนำไปล้างน้ำสัก2ครั้ง ล้างสะอาดสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ เห็ดหอมหอมแดง เต้าหู้ ไชโป้ ทุกอย่างหอมดีแล้วนะคะ ลุยขึ้นมา ลุยขึ้นมาค่ะ ทุกอย่างส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ลุยขึ้นมาที่ข้างขอบกระทะ แล้วก็ตีไข่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เส้น ลดไฟลงแล้วปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ ทานชูรสใส่ชูรสไม่ทานชูรสใส่น้ำตาลทรายแทนนิดหน่อย ตามด้วยผักสีส้มนะคะตามด้วยผักแครอท ถั่วงอกกับกุยช่ายค่ะ ผัดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะถั่วงอกกับกุยช่ายไม่อย่าผัดนานเหนียวค่ะ ผัดหมี่สั่ว ลองไปทำชิมดูค่ะง่ายๆอร่อย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีค่ะ